สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์8นาที เย้ นะฮะการแพทย์8นาทีครั้งนี้ครั้งที่520แล้วนะครับผมประจำวันนี้วันที่15 เมษายน 2563 นะครับอยู่กับผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์นะครับ วันนี้เรามาเร็วนะฮะ 3 ทุ่มครึ่งนี่ 3 ทุ่มครึ่งนี่ถือว่าเร็วแล้วนะฮะ ต่อไปก็คิดว่าจะทำให้เร็วกว่านี้นะฮะจะพยายามทำให้เร็วกว่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ ท่านใดเข้ามาแล้วนะฮะภาพและเสียงเป็นอย่างไรอุ้ยมีคนเข้ามาแล้วนะฮะ คุณนันนภัทรนะครับสวัสดีครับผมเป็นอย่างไรบ้างนะภาพและเสียงชัดไหมนะ ภาพอาจจะออกสีโทนๆแบบ เราเรียกว่าอะไรนะ ทัสคานีสักหน่อยนะฮะโอเคเป็นความตั้งใจนะครับผม กระตุกไหมฮะถ้ากระตุกบอกได้เลยนะฮะ กระตุกเดี๋ยวจะไปเริ่มใหม่นะฮะ คุณปามี่นะครับสวัสดีครับผม โอเค กระดุสะดุดไหมครับกระตุกไหมครับผมโอเคพอไหวเนาะโอเคนะครับถ้างั้นเรามาต่อกันเลยนะฮะ โอเควันนี้เป็นภาค2เนาะของเรื่องภาวะมีบุตรยากนะครับ อันนี้เนาะ เมื่อวานเป็น iPad ใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายก็ อ่านแล้วก็รู้สึกว่าจำได้ไม่ค่อยดีอะนะครับก็เลย มาเป็น กระดาษเหมือนเดิมนะฮะโอเค นะฮะกระดาษเหมือนเดิม มีกระตุกมากหายยังนะฮะกระตุกอาจจะหายแล้วนะครับ หายแล้วแล้วก็ต่อกันเลยเนาะโอเคนะ ปุ๊บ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 ดูนะฮะไม่มี อะไรผิดปกติมาต่อเลยเมื่อวานนะครับพูดไปเรื่องของอะไรนะ บทนำนะครับว่าเจอกันบ่อยแค่ไหนนะภาวะมีบุตรยากในอังกฤษเนี่ยเจอประมาณสัก1 ใน 7ของคู่สมรสนะครับของคู่แล้วกันบางทีก็ไม่ได้สมรส ของคู่สามีภรรยานะครับแล้วก็ ข้อมูลเนาะ 84% ใช่ไหมท้องในปีแรกคนปกตินะ 92% ท้องในปีที่2นะครับอันนี้คนปกตินะ ที่เหลือก็จะมีภาวะที่ผิดปกตินั่นแหละนะครับ พูดถึงความผิดปกติไม่ผิดปกติอีกนิดหนึ่งนะครับ ในต่างประเทศบอกว่าภาวะมีบุตรยากเป็นโรคนะเป็นโรค นั้นสามารถเบิกจ่ายได้ เบิกใช้งบรัฐบาลในการดูแลรักษาได้แต่ของประเทศไทยนะยังไม่ขนาดนั้นนะของประเทศไทยยังต้องจ่ายตังเองอยู่นะครับผม ก็ เราก็จะพยายามผลักดันนั่นแหละนะครับว่าให้อย่างนี้เป็นโรคให้ได้นะครับเพื่อที่ คนปกติทั่วไปธรรมดาก็จะสามารถเบิกได้เนาะโอเคนะครับโอเคพูดถึง3ขั้นตอนนะครับ3ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตามปกติเลยนะครับประวัติตรวจร่างกายและการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการย้ำนะฮะ ประวัติการตรวจร่างกายและการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการเนาะ โดยวันนี้นะครับจะมาเริ่มที่การซักประวัตินะการซักประวัติจะแบ่งเป็น3อันนะครับแบ่งเป็น3อันได้แก่1คำถามที่ต้องถามทั้ง2คน คำถามสำหรับผู้หญิงนะครับคำถามสำหรับผู้ชาย กระตุกกระตุกนิดหน่อยนะฮะย้ำอีกทีนะคำถามสำหรับผู้หญิงคำถามสำหรับทั้งคู่คำถามสำหรับผู้หญิงแล้วก็คำถามสำหรับผู้ชายนะครับโอเค คำถามสำหรับทั้งคู่มีอะไรบ้างนะตอบให้ได้ตามนี้นะครับแล้วหมอจะรีบทำเป็นภาษาไทย แล้วก็อาจจะทำเป็นไฟล์ Word หรือว่าไฟล์ PDF ไว้ก็ได้นะครับอันแรกคือประวัติ การมีลูกมาก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกงี้ คือบางคนเนี่ยก็เคยมีลูกมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็จะปล่อยมีครั้งที่2เนี่ยมีไม่ได้อันนี้ก็เป็นภาวะมีบุตรยากเหมือนกันนะครับหรือบางทีเรามี แต่งงานใหม่นะครับมีคู่ใหม่ก็ต้องมาคุยว่าเอ๊ะ แฟนเราเคยมีลูกมาก่อนหรือเปล่านะครับก็ต้องถามนะอันนี้ต้องถามทั้งคู่นะครับประวัติมีลูกมาก่อนหน้านี้นะครับ อันที่2คือต้องถามประวัติของ อายุของทั้งคู่นะครับประวัติของอายุผู้หญิงเท่าไหร่อายุผู้ชายเท่าไหร่นะครับ อันที่3ปล่อยมีลูกมานานยังนะครับ ปล่อยมีลูกมา6เดือนปีหนึ่ง2ปี3ปีอันนี้มีความสำคัญทางนั้น นะครับคำถามข้อต่อมาคือ มีเพศสัมพันธ์กันบ่อยขนาดไหนนะฮะมีเพศสัมพันธ์กันบ่อยขนาดไหน โดยปกติทั่วไปนะครับโดยปกติทั่วไป เราควรจะมีเพศสัมพันธ์ประมาณสัก 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ย้ำอีกทีนะ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ 2-3 วันครั้งประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นมุกตลกทุกครั้งนะครับ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ไม่ใช่วันเสาร์วันเดียว3ครั้ง ไม่เอานะไม่เอานะครับเพราะว่าบางทีกลับบ้านมาเจอกันไงนะครับทำงานอยู่คนละจังหวัดอะไรเงี้ยไม่นับนะฮะต้อง 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ นะครับ ประวัติใช้ยามีไหมนะครับ ประวัติใช้ยาทั้งซื้อเองนะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า over the counter นะครับ กินยาบ่อยขนาดไหนนะครับแอลกอฮอล์กินหรือเปล่านะครับ smoking สูบบุหรี่ไหม ยาเสพติดใช้หรือเปล่านะครับซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขียนโน้ตทุกครั้งเลยนะครับ ประสบการณ์ส่วนตัวก็ถามคนไม่ค่อยได้ถามคนไข้อะถามแค่ บุหรี่กับแอลกอฮอล์เท่านั้นเองนะยาเสพติดไม่เคยถามเลยเนาะ นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องถามทั้งคู่นะครับรวมทั้งประวัติ ประวัติเรื่องของ ภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับมีไหมนะครับภาวะเป็นหนุ่มเป็นสาวต้องถามทั้งคู่เลยนะครับบางคนก็ ลักษณะของความเป็นสาวยังไม่มีนะครับผู้ชายก็ลักษณะความเป็นหนุ่มไม่มีอันนี้ต้องถามทั้งคู่นะครับ รวมถึงอันนี้สำคัญนะครับนานๆเจอทีหนึ่งเขาเรียกว่าโรค Kallmann syndrome นะครับก็คือ โรคที่เกี่ยวกับต่อมใต้สมองตัวหนึ่งไม่พัฒนาขึ้น ไม่พัฒนามีปัญหาขึ้นมา โรคนี้เนี่ยคนไข้ก็จะ รับกลิ่นไม่ได้นะครับคนไข้จะรับกลิ่นไม่ได้แล้วก็โรคนี้เนี่ย เขาบอก character หลักเลยนะของคนไข้ที่เป็นโรคนี้นะครับคือ ตัวเหม็น เนื้อตัวมอมแมมก็ได้คำนี้นะตัวเหม็นเนื้อตัวมอมแมมเพราะบางทีเขาไม่รู้ว่าเขามีกลิ่นตัว เขาไม่รู้ว่าตัวเขาเลอะเทอะเปื้อนนะครับ ก็จะเป็น character ที่แบบชัดเจนของคนไข้กลุ่มนี้นะที่เป็น Kallmann syndrome อันนี้คือประวัติที่ต้องถามทั้งคู่นะครับต่อมาคำถามที่ถามผู้หญิงนะครับใช้เวลาเท่าไหร่ละ คำถามถามผู้หญิงนะฮะโอเค ก็วันนี้ไม่น่าจะทันนะฮะ8 นาที โอเคมีคุณไก่นะฮะ ความเป็นหนุ่มเป็นสาวเช่นอย่างนี้ อายุ18แล้วเต้านมพัฒนาหรือยังมีขนหัวเหน่าขึ้นหรือยังมีขนรักแร้ขึ้นหรือยังนะครับผู้ชายอย่างเงี้ยมีขนหัวเหน่าขึ้นไหมนะครับมี อกผายไหล่ผึ่งหรือยังก็จะมีวิธีการตรวจอยู่นะครับผมว่านี่คือภาวะความเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับ โอเคคุณนันพัฒน์นะครับ ตั้งใจฮะตั้งใจใช้โทนนี้ฮะดีไหมฮะดูว่าหรือว่าเอาออกดีนะฮะถ้าเอาออกหน้าตาจะสดมากนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ ถ้าเอาออก ปึ้ง หน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะชอบแบบไหนมากกว่ากันครับผม <laughs> บอกกันได้นะฮะบอกกันได้นะครับ คุณกิ้งคุณกิ่งนะครับสวัสดีครับผม คุณจิตติมานะครับ คุณนวพัฒน์ทำไมภาพดูแปลกตาเนี่ยฮะใส่เขาเรียกใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับ คุณฮานาฟีบอกภาพก็โอเคแล้วเนาะคุณลำดวนสวัสดีครับ โอเคสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ ยังไงนะครับขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับวันนี้8นาทีไปแล้วนะครับพรุ่งนี้จะมาพากต่อเนาะว่า ผู้หญิงต้องถามอะไรผู้ชายต้องถามอะไรนะเมื่อกี้ถามของทั้งสองคน นะครับผมโอเคก็เหมือนเดิมนะครับสุดท้ายถ้าคิดว่าคลิปนี้ประโยชน์นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วก็ส่งให้กับเพื่อนนะครับที่คิดว่า ฟังคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับผมและยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์8นาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเลยครับผมสวัสดีครับ